โจมตีฮิตครับผม skill ของ จีเวลนิวครับ ชาร์จหนึ่ง <laughs> ชาร์จ PG ไปสองใบ
แล้วก็ soul charge หนึ่งใบ แม็กซิม
เฮ้ยใบแรกเอง ถ้าตามในอนิเมะก็คือ
เร็ว
CEO จะขึ้นอยู่บนยานใช่ไหมฮะ
ตอนนี้คือผมยืนอยู่บนยอดเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> เอามาติด
การ์ดไฟท์แวนการ์ดโอเวอร์เดรส
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดวลการ์ดกันอยู่กับผมไฟเตอร์ไม
และผมไฟเตอร์ตุน
โดยคลิปนี้เราจะใช้ของจากชุด DCP07 กันนะครับ ก็เป็นบล็อกใหม่บล็อกดาจีเวลนั่นเองและผมก็นี่เลยตาม sleeve ง่ายๆ ไม่ต้องเดา
จริงผมก็ตาม sleeve เลย
เอ้ย ใช่เหรอ
ไม่ครับผมบันเกตครับผม
โอเคครับเรามาแลกกันสับกองการ์ดก่อนเลยครับ
ครับผม
โอเคครับเราจะหาผู้เริ่มก่อนด้วยการทอยลูกเต๋านะครับผม
ครับผม
ปึ้ง5ครับ
โอ้ทอยซะเยอะ
ใช่ เฮ้ย
6
เหนือฟ้ายังมีฟ้าโอเคครับผมเริ่มหลัง
จริง ผมเริ่มก่อน
โอเค จั่วการ์ดกันคนละ5ใบครับผม
เปลี่ยนมือได้คนละครั้งนะครับ
ใช่ครับด้วยการนำมือกลับเข้าในกล่องแล้วก็จั่วใหม่นะครับผม
1 2
ปึ๊บปึ๊บ ผมเปลี่ยน2ใบครับ
เปลี่ยน2ใบครับ
ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะครับผมเรามาดู list deck กันก่อนเลยครับ list ของผมนะครับผม ก็เป็น Dark State สายดราจีเวลนั่นเองนะครับผมก็เป็นดราจีเวลร่างใหม่นะครับผมที่มีความสามารถเพิ่มเติมก็คือ counter blast 1ชาร์จ2ครับผมถ้าชาร์จเป็นเกรด3จะได้จั่วการ์ด1ใบนะครับโดย concept ของ deck นี้ก็คือการปรับพลัง vanguard ฝั่งข้ามให้เหลือแค่1นะครับแล้วก็ถ้า vanguard ฝั่งข้ามเป็นเกรด3ขึ้นไป vanguard ของผมก็จะบวก cri ด้วยและยังมี unit ที่ช่วยทำ wave ได้นะครับผมก็จะมีล็อกอากูนะครับผมที่มีความสามารถเมื่อ vanguard ของเราทำการ soul blast 4นะครับผมที่เป็นเกรดต่างกันนะครับ counter blast 1นะครับผมถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรด3ก็จะสามารถ stand มาได้นะครับผมแล้วก็ยังมีเอ็มพูซ่านะครับผมที่มีความสามารถถ้าทีนี้เรายังไม่ stand นะครับผมและมีการ soul blast 4จากค่า cost ของ vanguard นะครับผม stand unit นี้ขึ้นมาแล้วก็จบ turn retire unit นี้หยิบการ์ดใน soul ที่เป็นเกรด2หรือสูงกว่ากลับขึ้นมือได้นะครับก็สามารถโจมตีได้สูงสุดถึง5 wave เลยนะครับผม
วันนี้นะครับผมจะมา roleplay เป็นประธาน
ประธานบริษัท
<laughs> ประธานบริษัทนะครับผมก็คือแวนการ์ดผมนะครับผม
ครับผม
BCO เวสท่านะครับผม ก็คือใบนี้นะครับเราสามารถทำการเล่น order zone นะครับผมก็คือสามารถเดินเครื่องได้นั่นเองนะครับผม
โอเคครับ
แล้วก็มาพร้อมกับออเดอร์สุดโหดนะครับผมป้อมปราการปืนใหญ่จู่โจมหนักไฟชูดนะครับผมแล้วก็มีไฟชูดแม็กซิมด้วยนะครับ
อุ้ย
ก็เป็นการเล่นที่แวนการ์ดมีเทคสามารถเดินเครื่องได้เลยนะครับผมทำ wave สูงสุดได้ถึง4
เดินขึ้น
wave
4 wave
ใช่และแม็กซิมนะครับผมลงมาจะกลายเป็น unit นะครับผมที่มีพลังโจมตี 23,000 สตาร์ท 23,000 เลยนะครับผม
แล้วก็มีลบพลัง vanguard ฝั่งข้ามด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม retire rear guard แล้วก็ลบพลัง vanguard ได้ถึง 5,000 ต่อครั้งที่เดินเครื่อง
โอ้โห โอ้ยแปลว่าลบได้เยอะกว่านั้น
เอ้ย อาจจะมากกว่า 5,000
<laughs> โอเคครับและถ้าพร้อมแล้วเรามา Stand up the Vanguard
Stand up the Vanguard
ตัวเริ่มของผมจีเวเลียสดาโกคิดครับผม
ของผมบิดแมคคานิกบาดอน
โอเคครับ
ผมเริ่มก่อน
เชิญเลย
จั่วครับ ทิ้งเลย ทิ้งโบบอลไม้ครับผม ride เป็น บิกโปรแกรมเมอร์สเตเซอร์แล้วก็จบ turn ครับ
โอเคครับ ผมเข้า turn จั่วครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ ผมไม่ทิ้งอะไรว่า boost เกซี
บูท
แล้วก็ ride เป็นครับ จีเวลคอครับผมแล้วก็ skill ตัวเริ่มครับ ผมเริ่มหลังได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นผมขอลงน้องแมวเลยครับ แล้วก็ลงเบนวอตลงมา soul charge หนึ่ง <laughs> เฮ้ยชาร์จโดนกระจก ไปเถอะแล้วครับ เบนวอตโจมตีครับ 8,000
8,000ไม่ป้องกันครับ ตรงนี้แหละผมขอ trigger นึง ไม่มีฮะ
โอเคครับ vanguard boost โจมตีครับ skill ของน้องแมวครับผมนำเกรดต่างจาก drop นะครับผมนำเข้าสู่ soul ก็คือตอนนี้ผมมีเกรด0กับเกรด1แต่ใน soul ผมไม่มีเกรด4แปลว่าเข้าสู่ soul ได้นะครับผม
นี่ครับ
นี่เติม soul ได้โจมตีอยู่ที่ 16,000 ครับ
16,000ไม่ป้องกันครับ
Drive check critical trigger ครับผมเปิดมาก็คีแล้วคีออ
โอ้
vanguard นะฮะ ปึ้งปึ้งครับผม
2 critical
2 critical
คีครับผมพลัง vanguard ครับผมเอามายืนมือ แล้วก็ ต่อครับโบบอไม้ครับ
โอเคครับ ผ่าน turn เพียงเท่านี้
เดินจัว ทิ้งเลยนี่ครับ น้องหมาแล้วก็ ride เป็น นักวิจัยวิศวกรรมบิชยูเบอร์ครับผม
โอเคครับ
skill ของ ride line ครับผมเกรดหนึ่งฮะบอกว่าเมื่อถูก ride ทับนะครับผมค้นหา product เกรดหนึ่งนะครับผม แล้วก็เอามาเล่นไว้ใน order zone ได้นะครับนี่เลยนะครับผม ก็คือไม่ได้เป็นการเล่นนะครับผม
โอเคครับ
แล้วก็ skill ใบนี้ถูกทิ้งนะครับผมเมื่อการนี้ถูกส่งลง drop จาก order zone หรือจากมือนะครับผมนำการนี้เข้าไปเซตใน order zone ได้นะครับผมหรือนำเข้า soul ก็ได้นะครับผมเอาไปติดเลยนะครับนี่
โอ้ย ติดไม่เติม soul ด้วย
ใช่ครับมีหมาแล้วก็อันนี้เดี๋ยวพลังผมออกนะครับข้าม turn ละแล้วก็ไปเลยครับ เล่นออเดอร์ครับผมป้อมปราการปืนใหญ่จู่โจมหนักนะครับผมไฟชุด
โอเคครับ
skill ยูเบอร์ครับผม soul blast หนึ่งครับทำการ operate หรือเดินเครื่องนะครับผมก็ดีไทยครับ
โอเคครับ
แต่จะไม่ลบ5,000งั้น
เบนวอตผม
ตัดบอร์ดก่อนครับผม
หายสาบสูญไปแล้ว
โดนแห่ครับไม่ไหวแล้วตีครับ10,000เท่านั้น
10,000 no guard ครับผม
no guard ครับได้เช็คครับ ไม่มี trigger ครับผม
ไม่มี PG damage check critical trigger all vanguard ครับผม
ครับผมแล้วก็ผมไม่มีอะไรครับ turn เลย
เข้า turn จั่ว โอ้ยทำไงดี อันนี้กลับก่อน เข้า turn จั่วเรียบร้อยแล้ว ทิ้งเป็นเอ็มพูซ่าครับ ไหลครับผม G w e l New ครับผม skill ของ G w e l Call ครับ ถูก G w e l New ride ทับครับผมโดดลงช่อง rear guard แล้วก็ของผมแค่นี้เลย G w e l Call โจมตีครับ เมื่อโจมตีหรือ boost ครับผมบวกพลังเพิ่มขึ้น 5,000 โจมตี 13,000
กาครับ15,000
โอเคครับ ตีเสร็จหรือ boost เสร็จเข้าสู่ soul ครับผม จากนั้น vanguard จู่โจมครับ skill ของน้องกระต่ายครับผมนำเกียร์2เข้าสู่ soul ครับเพราะใน soul ผมไม่มีเกียร์2นะครับผม ตอนนี้โจมตีอยู่ที่ 18,000 ครับ hit มี skill ครับผม hit soul charge 1ใบ
ไม่ป้องกันครับ
drive check ไม่มี trigger ครับ
โอ้ย สบายใจ
1 damage
เป็นเท่านั้น
แล้วก็โจมตีฮิตครับผม skill ของ g w New ครับ ชาร์จ1 <laughs> ชาร์จ PG ไป2ใบ <laughs> ผ่าน turn ครับ
แต่ว่าเขาจะไม่มี PG เล่นเจอว่าทิ้งอะไรครับ
ครับผม
มาเลย Big CEO เวสท่า
เฮ้ย
โอ้ท่านประธานบริษัทมาแล้ว ก็ skill ครับ เมื่อถูก ride ทับครับผม retire product 1ใบครับผม เราค้นหา product เกรด2ได้ครับ
ใบนั้นมาแน่นอนนี่ของใหม่
นี่ครับผม ติดเลยนะครับผม ยานลอยฟ้าจู่โจมนะครับผม
อ่าฮะ
skill ของน้องหมาครับผมเมื่อถูก retire ครับ กลับเข้ามาที่เดิมนะครับผม
โอเคครับ
จาก order zone skill ใบนี้นะครับผม
ครับผม
เมื่อถูก set order ครับ จั่ว แล้วก็ soul charge 1ใบแม็กซิม
เฮ้ยใบแรกเอง
ยังดีนะที่ใส่มาเยอะ
<laughs>
ไปเลยครับ นี่เลยครับผม Big Engineer Helio ครับผม counter blast 1ครับ แล้วก็ soul blast เล็กคิมบกไปครับทำการหากเรายังไม่ทำการเดินเครื่องนะครับผมทำการเดินเครื่อง1ครั้งครับ เลือกใบนี้ครับ เปิด5ใบนะครับผม ใน main phase จะเปิด5ใน phase จะจั่วนะครับ
อ่าฮะโอเคครับ
กระเด็นนะจั่วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลือกเกรดเท่า unit หรือต่ำกว่านะครับผม call ได้ครับ มาเลย วันสุนทรภู่
<laughs> วันสุนทรภู่หรือที่เรียกว่าอะไรครับ
ใช่ วันสุนทรภู่ Combine Launcher ครับผม
Combine Launcher โอเคครับ
เมื่อเราหาไม่เจอเราก็ search จากกองมาติดเลยฮะ
โอเคครับ
ไปเลยครับกลับกองด้วยนะครับผม เมื่อ search เสร็จแล้ว โอเค เรามีแค่นี้ โจมตี เริ่มจากเวสท่าโจมตี vanguard ครับผม แล้วก็ skill ครับผม ใบนี้ครับ ยิงแมวข้างหลังครับ
โอ้ยแมวผมทำอะไรผิด
ไปหามาใหม่นะครับผม แล้วก็จะไม่ลบ5,000แต่ใบนี้บอกว่าหากมีการเดินเครื่องจะบวก5,000จะเป็น 18,000ครับผม แล้วก็เมื่อกี้เดินเครื่องไปถึง2ครั้ง
ครับผม
จะกลายเป็นบวก10,000อันนี้นะครับผมเดินเครื่องครับบวก5,000นะครับผมอันนี้บอกว่าเป็น
โอเคครับ
con เมื่อเราเห็นนะฮะ จะบอกทิ้งไว้เฉย
No guard
combine จะบวก10,000 ได้แต่คู่แข่งยังไม่3
combine ใช่ยังไม่บวก No guard ครับผม
ใช่ ได้เช็คครับ
ครับผม
ได้แรกเป็น heal trigger ครับผม
เฮ้ย เขาฟื้นฟูแล้ว
โอ้ยกลับมาก่อนนะครับผมยังไม่รีบจบนะฮะ ก็10,000นะครับผมบวกให้กับ combine แล้วกันนะ
โอเคครับ
แล้วก็ second check draw trigger ครับผม
เอ้ย
จั่วการ์ดก่อน1ใบครับ ให้ใบนี้ด้วยครับ จะเป็น 15,000 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะตีเข้า2เลนหากโดนทิ้ง1
โอเคครับ
trigger
1 damage ครับผม
ครับผม
ปึ๊ก อ้าไม่มี trigger
โอ้ไม่มี ไปเลยครับ combine ครับ 20,000 vanguard
20,000 ข้างนี้ 23,000
ใช่ครับผม
ผมขอไม่ป้องกันอีก1 damage critical trigger ครับ ส่งพลังทั้งหมดให้กับ vanguard
23,000โจมตี vanguard ครับ
การ์ด 15,000 เลย
โอเคครับผม
ไม่อยากเสียของ
จบ turn รวมทั้งหมดเลย
โอเคครับ stand and draw ครับผม ทิ้งมือหนึ่งใบครับ โอ้ยทิ้งยากเหลือเกิน ผมทิ้ง front เลยครับผมลาทิ้งการป้องกัน ride ครับผม มังกรอัญมณีมอนดราจีเวล skill ของจีเวลนิวครับผม บอกว่าเมื่อถูกดาจีเวล ride ทับนะครับ soul charge หนึ่งใบครับผม
ครับ
แล้วก็ถ้าใน soul ของผมมีเกรดต่างกัน 3 เกรดครับ ก็ตอนนี้มี 0 1 2 เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
ครับผม
จั่วการ์ดหนึ่งใบ ปึ้ง โอเค แล้วก็ผมลงใบนี้ครับ skill ของใบนี้บอกว่า counter blast หนึ่งครับผมนำใบนี้เข้าสู่ soul ดู top deck สองใบครับผมหนึ่งใบ call หนึ่งใบเข้า soul ครับหนึ่งใบ call หนึ่งใบเข้า soul ตอนนี้ soul ผมค่อนข้างเยอะแล้ว
โซนาทัก
ลงเบนวอตครับผม skill ลงมาชาร์จหนึ่งแล้วก็เบนวอตผมเป็น3แล้วจะบวกพลังเพิ่มขึ้น5,000ครับ เมื่อกี้ชาร์จเป็นอะไรนะ ลืมดู ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด heal trigger
ฮิวทิกเกอร์สินะ
โอเคครับ แล้วก็ skill ของ vanguard เลยครับ counter blast หนึ่งครับ ชาร์จสองใบครับ ปึ้ง ปึ้ง ถ้าเป็นเกรดต่างกันครับ จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อันนี้1กับ2ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
โอเคครับ
จั่วหนึ่งแล้วก็เป็นวอตเห็นชาร์จไปอีก2ทีจะบวก15,000ครับ รวมกัน แล้วก็ลงล็อกอากูครับผม ลงแมวไว้หลัง vanguard แล้วก็แค่นี้เลย battle ครับผม
มาเลยครับ
ล็อกอากูโจมตี vanguard ครับผม skill ของล็อกอากูบอกว่าเมื่อโจมตีใส่การ์ดเกรด3ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ soul ของเรามีเกรดต่าง4ใบครับ ตอนนี้1 2 3มีเยอะมากทะลุหลอดนี่
มีทุกแบบ
มีทุกเกรดมีทุกแบบนี่มีเกรด0ด้วยผมให้ดูเยอะเลย
โอ้โหครบเลยครับ
ใบนี้จะบวกพลังเพิ่มขึ้น10,000ครับ20,000โจมตีไปที่ vanguard
20,000
ใช่
ป้องกันด้วย draw trigger ที่เพิ่งได้มาจะเป็น 23,000
โอเคครับ ข้างนี้ boost โจมตีเลยครับผมเอมบูซ่า อันนี้จะโจมตีอยู่ที่ 18,000 28,000 33,000ครับ โจมตีไปที่ vanguard
33,000
ใช่แล้ว
28,000แล้วก็ให้ทั้งสองฝั่งเลยครับผม
โอเคครับ
กับอีก 10,000 intercept
เป็น 38,000 vanguard จู่โจมครับผม
38,000
skill ของ vanguard ก่อนครับ เมื่อโจมตีครับผมบิดผิดข้างนะฮะ เมื่อโจมตี soul blast 4ใบ เกรดต่างกัน เกรด4เกรด2เกรด2ผมขอ soul ใบนี้แล้วกัน แล้วก็เกรด1นี่ครับ soul blast 4เกรดต่าง4ใบ แล้วก็จะปรับพลัง vanguard ฝั่งข้ามเหลือ1ครับผมแต่ถ้า
เหลือหนึ่ง
vanguard ฝั่งข้ามเป็นเกรด3ขึ้นไป vanguard ผมบวกอีก1 cri นี่เหลือ1นะครับ mark ไว้ก่อนเหลือ1
หนึ่งคิเหลือหนึ่ง โอเคไม่มีเลขหนึ่งให้มาร์ค
นี่
ลูกเต๋า
<laughs> ลูกเต๋าเหลือ1ครับผม
<laughs> โอ้ยเหลือหนึ่ง
แล้วก็ skill ของเอมพูซ่าครับผม turn นี้ของผมไม่มีการ์ด stand อยู่ครับผม แล้วก็มีการ soul blast 4จากค่า cost ของ vanguard ลุกขึ้นมาครับผม
ครับ
แล้วก็ skill ของล็อกอากูครับผม มีการ soul blast 4จากค่า cost ของ vanguard ครับผม แวนการ์ดอีกฝ่ายเป็นเกรด3ขึ้นไป counter blast 1ลุกขึ้นมา
ล็อกอากูม
ใช่ นี่โจมตีอยู่ที่ 21,000ครับผมแล้วก็ skill น้องแมวครับผมนำเกรดที่ต่างจาก soul ครับผมเข้าสู่ soul ได้ นำจากหลุมนะครับผมผมก็นำเป็นเกรด4ครับผม เข้าสู่ soul
โอ้โห ตีเท่าไหร่ครับ
vanguard โจมตีอยู่ที่ 21,000ครับแต่อีกฝ่ายยืนแค่1เท่านั้น
ยืนแค่หนึ่งเท่านั้น
ใช่
ผมกาดด้วยใบนี้
เอ้ย
50,000กับอีกหนึ่ง
ความลับสวรรค์ออกมาเลยครับ
ความลับสวรรค์สิ่งเดียวที่ตีเข้าก็คือตัวมันเอง
โอเคครับได้เช็คครับผม ปึ้ง over ไหม critical trigger ครับผม
ให้ใครครับ
critical trigger คีให้กับคีพลังให้กับเอพูซ่าเลยครับ
โอเคครับ
ยกคีมาเลย vanguard ไม่ได้ใช้ละ คีพลังให้กับเอพูซ่าแล้วก็อันนี้ลงหลุมให้ผมก่อน
โอเคจบแล้วเนาะ
อันนี้โจมตีต่อ 20,000ครับโจมตีใส่1
20,000โจมตีใส่หนึ่งการ์ดยังไง
ใช่
ทางเดียวคือ no guard
no guard โอเคครับ
เช็คพิก
เฮ้ยกลับมา
critical trigger
บวกหมื่น
บวกหมื่นให้กับหนึ่ง
บวกหมื่นให้กับ1
10,000กับอีกหนึ่ง
โอเคครับอันนี้จู่โจมครับ 20,000 2 คีครับผมโจมตี
20,000 2 คี
ใช่โจมตีไปที่ vanguard
25,000
โอเคครับ 25,000กับอีก1
หนึ่ง
<laughs> โอเคครับจบ turn นะผม skill ของเอ็มพูซ่าครับ turn นี้ stand มาแล้ว retire ตัวเองครับหยิบการ์ดเกียร์2ขึ้นไปกับขึ้นมือครับผม
โอเคครับ
หยิบล็อกอาโกกับขึ้นมือครับ
เกือบตาย
ผ่าน turn เพียงเท่านี้ครับผม
turn จั่วครับผม ไปเลย ride ครับ persona ride บิ๊กซีโอเวซ่าจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม
โอเคครับ
จากนั้นครับ skill ของป้อมปราการปืนใหญ่ ไฟชูด นำตัวเองลง drop ครับผม ค้นหาแม็กซิมจากกอง
แม็กซิมเหลือไหมครับ
แม็กซิม เหลืออยู่แน่นอนครับจากที่ผ่านๆตาผมมา นี่
<laughs> โอเคครับ
ผมใส่ไว้2ใบ
โคตรเท่เลยแม็กซิม
ใช่ครับอันนี้เลย
ถ้าตามในอนิเมะก็คือ CEO จะขึ้นอยู่บนยานใช่ไหมฮะ
ตอนนี้คือผมยืนอยู่บนยอดเลยนะฮะ <laughs> เอามาติด
<laughs>
โอเคครับผม ผมจะไม่ได้ combine ของผมเพราะว่าผมไม่ได้เล่นออเดอร์นะครับผม
ใช่ มันเป็นการเซตจากกองนะครับผม combine ต้องเซตจากมือนะฮะ
ครับผม ใช่ฮะ ก็คือเทคใช้ไม่ได้เทคนี้หรอกแต่เรามีใบนี้นะครับนี่เลยครับ Big Engineer นะครับผม Helio ฮะ skill ครับเมื่อลงสนามครับ counter blast 1 soul blast 1ครับ
ครับผม
เดินเครื่องใบนี้ฮะ
เปิด 5 คอ
เปิด 5 คอครับผม
อยากได้อะไรอยากได้ PG ก็สามารถขอ PG ได้
ใช่
<laughs> ผมว่าแล้ว
เอา PG มาตี
ผมรู้แผนคุณนะฮะ
อันนี้เปิด5เสร็จแล้วครับผมแล้วก็สับกล้องปึ๊บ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 
นี่เลย
โอเคครับโอเค turn นี้นะครับผมเพราะว่าคอ PG มาก็ตีได้เพราะผมมี Persona Ride นะครับผมบวก10,000ออกาด้าน
ครับผม ได้เลย
แล้วก็ใบนี้ เล่นไปแล้วบวกอีก 5,000 เวสท่าบวกอีก 5,000 เห็นเล่นออเดอร์
โอเคครับ
โอเคอันนี้ไม่เห็นไม่มีอะไรฮะ
แต่นี้บวกเพอไปแล้วกัน 10,000 อันนี้จะเป็น
ใช่ครับ 10,000
15,000 อันนี้เป็น 15,000
ครับผม เริ่มจากผมจะเอา PG ตีคุณ ตีครับ
โอ้
16,000
16,000
16,000เท่านั้นนะ
ป้องกันครับ
ป้องกันโอเคจากนั้นครับ vanguard โจมตีครับผม CEO ครับเวสท่าโจมตีครับแล้วก็ skill เมื่อตี operate ครับเดินเครื่องแม็กซิมครับผม skill ก่อนครับผมเมื่อการนี้ถูกเดินเครื่องนะครับผมเลือกการ์ดหนึ่งใบของแข่งนะครับ retire ฮะ
ล็อกอากู
แล้วก็ vanguard ของคู่แข่งหนึ่งใบครับลบอีก 5,000 ครับผม
ผมวางเอียงอย่างนี้เลยลบ 5,000
<laughs> ลบ 5,000
โอเคครับ
โอเคลบ vanguard แข่ง 5,000 ครับผมจากนั้น counter blast หนึ่งครับ ปึ๊บเอาการ์ดหนึ่งใบของเราขึ้นมือครับเป็นคอร์ส เอา PG ขึ้นมือแม็กซิม call ลงมาใน้ช่อง rear guard
เอ ย โอ้โห
มี power 23,000กับอีก1ทีนะครับผม
โอเคครับตอนนี้ vanguard บวกเพิ่มอีก 5,000เนาะ
บวกเพิ่ม 5,000 ด้วยครับเพราะว่าเล่นแม็กซิมนะฮะ
ตอนนี้
บวก 20,000
ผมขอ no guard เลยแล้วกัน
no guard
ใช่ครับ no guard
ได้เช็คครับ ไม่มี trigger ครับผมใบที่2ไม่มี trigger แล้วครับ
Damage check ครับผม ไม่มี trigger ครับ
ไม่มี trigger เหมือนกันเหลือ4 dam งั้นผมตีด้วยการไปนี้ก่อนฮะ ตีเลยครับผม 15,000 บวกอีก 8,000 ครับผม 23,000
โจมตีใส่ 8,000
โจมตีใส่ 8,000
โจมตีใส่ 8,000 no guard ครับ critical trigger ครับกลับมาบวก 5,000 ใช่ครับ
กลับมาบวก 5,000 ไม่พออยู่ดีครับแม็กซิมตีไม่แรงมากครับ
18,000 ครับผม
33,000 ครับโจมตีใส่ vanguard ครับผม
33,000โจมตีใส่ vanguard ผมขอ perfect guard เลยแล้วกัน
ครับผม
ทิ้งล็อกอากูครับ
จบ turn เพียงเท่านี้ครับแม็กซิมครับกระโดดกลับไปช่องออเดอร์ฮะ
โอเคครับผม stand ขึ้นมาก่อน
ไม่อยู่อ่ะ
and draw ครับผม Persona ride อึ้งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
โอ้ยผมปิดเขาไม่ได้
Persona ครับวางเพอก่อนปึ้งแล้วก็ฐานะบวก
ครับผม
10,000ปึ้งปึ้ง นี่เลยครับ แล้วก็จากนั้นคิดอะไรไม่ออกกด skill vanguard ก่อนหาของ counter blast หนึ่งครับชาร์จ2ใบครับปึ้งปึ้ง
ช่วยได้ด้วย
เกียร์ต่างกันครับได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ จั่วหนึ่ง จั่ว trigger อันนี้บวกพลังเพิ่มขึ้น10,000
โอเคครับ
แล้วก็ผมขอลง ล็อกอากูครับ เอฟูซ่า แล้วก็ สีเขียนเลยครับลงใบนี้ครับผมเกวนลูครับมีความสามารถ active นำใบนี้เข้าสู่ soul ครับชี้ unit ของผม1ใบบวกพลังเพิ่มขึ้น 2,000 หาเลข2ก่อน หาเลข2
ลงใครดีครับ
ลง ลงเอมบูซ่าแล้วกันครับ
โอ้โห
2,000
2,000
แล้วก็ถ้า soul ผม7ใบขึ้นไปนับไหมครับ <laughs> เยอะมาก <laughs> ทะลุหลอดแล้ว ถ้า soul ผม7ใบขึ้นไปครับผม ใบนี้จะได้รับความสามารถเมื่อโจมตีครับผม อีกฝ่ายจะไม่สามารถ call การ์ดเกรด1ขึ้นไปลงช่องการ์ดได้
ต้องคอตะเกียบศูนย์
ใช่ต้อง call แต่เกรด0จากมือนะฮะ
ครับผม
ก็สามารถ intercept ได้ปกตินะครับผมเช็ค soul แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคครับ battle แล้วครับผม
ไปครับ
ข้างนี้จู่โจมก่อน 22,000 โจมตีไปที่ vanguard ครับ ห้ามเกรด1ขึ้นไปในการ guard call เกรด
ห้ามเกรดหนึ่งขึ้นไป
ใช่แล้ว
22,000
ใช่ 22,000
38,000ครับ
โอเคครับ แล้วก็ล็อกอากูโจมตีครับผม เมื่อโจมตีครับผม มีเกรดต่าง4เกรดครับ3 2 0นี่ โอเค เกรดต่างกันแล้วครับผม บวกพลังเพิ่มขึ้นอีก 10,000 30,000ครับโจมตีไปที่ vanguard
30,000
ใช่แล้ว
ไม่ป้องกัน ฐาน <laughs> ไม่มี trigger
คุณโดนผมจู่โจมครับ skill ของ vanguard ครับผมเมื่อโจมตีครับ soul blast เกรดต่างกันเติบ2 0แล้วก็เกรด3 soul blast ออกครับผม ปรับ van ฝ่ายข้ามเหลือ1ปึ้ง
ครับผม
แล้วก็ vanguard ผมบวก1 cri จากนั้น skill ของใบนี้ครับผม ผมขอนำเกรด4เข้าสู่ soul ครับ เพราะใน soul ผมไม่มีเกรด4อยู่แล้ว
การันตี
ใช่การันตีครับผม จากนั้น skill ของเอมบูซ่าครับ turn นี้ไม่มีการ์ด stand ลุกขึ้นมา แล้วก็ skill ของล็อกอากู counter blast 1ลุกครับโจมตีอยู่ที่ 31,000 2 cri ครับผมตีใส่1
PG กะ
โอเคครับ
ทิ้งเป็นโบบอไมครับ
ดูไรบูเช็คคือ ไม่มี trigger ไม่มี trigger โอ้ย
ไม่มี trigger แต่ของก็
ขอข้างนี้โจมตีครับ 30,000ก่อนครับโจมตีไปที่ vanguard
30,000
ใช่แล้ว
การ์ดอีกที
เอ้ยเขามี PG แต่ว่าการ์ดข้างนี้ไม่ได้หรอกนะ <laughs> จู่โจมครับผม 22,000 30,000 40,000ครับ
นี่แหละคือความลับผมมือใบเดียว
ครับ
โนกาด <laughs> ตรงนี้เป็น heal trigger แล้วก็ ไม่ใช่
โอ้นี่แหละครับ พลังของมังกรมารดาจีเวลครับผม
ผ่าน โอ้ย
มังกรมินิมานนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป battle กันระหว่างดาจีเวลแล้วก็ deck อะไรครับ
บิกซีโอเบต้าครับผม
โอเคครับผมก็จุดเด่นของ deck ผมก็คือปรับ van ฝ่ายข้ามเหลือ1นะครับผมแล้วก็จะมีเอมบูซ่ากับล็อกอากูนะครับผมที่ช่วยในการทำ wave นะครับ ก็แรงมากๆเลยครับผม และยังมีท่าปิดสุดแข็งแกร่งด้วยนะครับผมก็คือเกรด1ใบนี้เลยครับ เกวนรูนะครับผมที่ห้าม1ขึ้นในการกานะครับผม
ครับผม
ทางฝั่งโน้นมีอะไรบ้างครับ
โดย deck นี้นะครับผมก็ออกมาเป็นชุดแรกนะครับผมก็จะมีของเล่นประมาณนี้นะครับผมก็คือ key หลักนะครับมีแวนการ์ดละที่เล่นคู่กับ ใบนี้ครับแม็กซิมนะครับผมที่เป็นใบหลักๆเลยนะฮะเพราะว่าใบนี้นะครับผมถึงจะเป็นออเดอร์นะครับผมแต่ก็ยังสามารถโดดมาเป็น unit ที่สามารถโจมตีได้แน่นะครับผม
โจมตีแรงด้วยเนาะ
แล้วก็เพิ่ม wave ด้วยนะครับผม skill ก็คือเราสามารถยิงการ์ดแข่ง1ใบได้นะครับแล้วก็ลบคู่แข่งอีก 5,000 นะครับผม แล้วก็เราสามารถ counter blast 1ใบได้นะครับผมแล้วก็นำ rear guard 1ใบขึ้นมือ call การ์ดนี้ลงมานั่นเองนะครับผมเป็นการเพิ่ม wave ไปในตัวนะครับผม
ก็เล่น combo คู่กับใบนี้เลยเนาะนี่ promo My Turn ใช่ไหมฮะใบนี้
ใช่ ใบนี้ก็เป็นใบฟาร์มนะครับผมเราสามารถหาบอร์ดได้นะครับผมหรือฟาร์มมือก็ได้นะครับ
ก็เหมือนเปิด5 call เราอยากได้อะไรขึ้นมือก็ call ตัวนั้นมาแล้วก็ใช้ใบนี้เด้งกลับขึ้นมือได้
ใช่ครับผมก็คือเหมือนที่เห็นไปหยิบ PG ขึ้นมือได้ด้วยนะครับผม call PG มาตีนะครับผม
แต่ว่าโดนข้างนี้ห้ามหนึ่งขึ้นครับผม
ไม่นะ PG ที่อุตส่าห์ keep มาตั้งนาน
เห็นอีกฝ่ายหยิบ PG ขึ้นมือผมก็เอาเลยแล้วกัน
ครับผม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ไมค์
และผมไฟเตอร์ตุน
ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ